สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาอาบน้ำให้ว่าวนะครับ นี่นะครับว่าวเก่งของเราน้องชมพู่นะครับ เพราะว่า มันเปื้อนฝุ่นนะครับ เปื้อนฝุ่นเดี๋ยวเราไปอาบกันเลยครับ พอดีไฟมันเสียผมว่าจะเปลี่ยนไฟใหม่ครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ปล่อยเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวจะเอาไว้ปล่อย ใส่หางนะครับก็จะติดควายเนาะ ไม่รู้ว่าไฟจะเสียหรือ ไม่ไฟเลย สงสารน้องนะครับ เพราะว่า น้องอยู่นอกบ้านนะครับอยู่ข้างนอกบ้านก็เลยมีกี่ฝุ่น เลยต้องอาบน้ำให้น้องนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวลายธงชาตินะครับ นะครับ ตัวนี้ ก็จะเก็บ เอาไว้เจอกันฤดูกาลต่อไปนะครับ ฤดูกาลนี้ ก็ คงจะพอเท่านี้ ล้างทั้งไฟเลย ฤดูกาลนี้คงจะพอเท่านี้แหละนะครับ จะเป็นวิ่งว่าวเล็กๆเพราะว่าลมมันเบาแล้วลมมันหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะคุยกับวิ่งว่าวสายเบา ที่ไม่หนักเกินไปนะครับ เรืออ่อนหน่อยนะครับ ล้างเสร็จก็จะตาก ครับอันนี้มันโดนแดดมันทำให้สีซีดนะครับด้านล่างสงสารน้อง อะไรเนาะ เอาเกลียวออกก่อนครับตรงนี้ว่ามันมัดกันยังไง เดี๋ยวก็คลายออกนะ ตากให้แห้งก่อน ล้างเสร็จก่อน ได้ เก็บน้องเข้ากรุนะครับ รอฤดูกาลหน้าค่อยเจอกันใหม่ โอเค เสร็จแล้วครับ ด้านหน้าอีกรอบ แล้วก็จะได้ตากแดดไว้นะครับ ไป เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตากแดดครับพี่น้อง แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะตากแดดไว้นะครับ ตากแดด ก่อนตากแดด เขย่าก่อนครับ ให้น้ำมันไหลออก อ่ะ ตั้งไว้นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค เจอกันวันจันทร์ยามแลงครับ โอเคครับ สวัสดีครับ